เพราะครูไม่ได้ให้แบบนี้ง่ายๆนะคะ เพราะแบรนด์ครูอะค่ะไป หกเจ็ดสิบ ประเทศแล้วนะคะ เราขายกัน หกเจ็ดสิบ ประเทศแล้ว ยอดขายเราพุ่งปรี๊ดปราดปรูดปราดไปแบบไกลมากแล้ว แต่เรามาช่วยค่ะ ช่วงโควิดเราช่วยเหลือคนที่อยากมีอาชีพจริงๆ เอาวิชาครูไปแล้วไปขายของของคุณ เอาวิชาครูไปไปขายแบรนด์ของคุณ เอาวิชาครู เพราะครูมั่นใจค่ะว่าคุณไปเปิดแบรนด์ไหนมาก็ตาม เขาไม่มาจับมือคุณทำหรอก ครูมั่นใจ เพราะครูก็ทำมาหลายแบรนด์แล้วนะคะ ครูเคยทำมาห้าแบรนด์ค่ะทุกคน เผื่อใครไม่รู้ นะคะ เขาไม่มาจับมือคุณทำแบบนี้หรอกค่ะ เขาขายของแล้วแล้วเลย นะคะ เขาไม่มานั่งจับมือคุณหรอกค่ะ แต่สำหรับครู ครูให้วิชาคุณไป คุณเอาไปทำเลยค่ะ เอาวิชาครูไปขายของคุณ ทุกคนคะ ตอนนี้นพเก้าขายดังทุกช่องทางค่ะ Reel ไลน์ โอ เอ อ่า ไทม์ไลน์ เพจ เฟซส่วนตัว ที ที TikTok ดังทุกช่องทาง แม้กระทั่ง YouTube ทุกคนไปถามกันเอาเองนะ ตอนนี้ YouTube มีคนตามหา ขายของได้ใน YouTube เป็นร้อยกล่อง ขายของได้ใน YouTube คนตามหาใน YouTube หลายคนในนี้ครูไปฟังไลฟ์มา เขาตามหามาจาก YouTube ค่ะ แล้วไปเจอคุณพอดี ไปเจอคุณโพสต์ ไปเจอคุณลงพอดีจาก YouTube เพราะฉะนั้นบอกเรานะคะว่าครู มีวิธีการ บอกคุณ แล้วให้คุณได้เห็นด้วยว่ามันทำได้จริงหรือไม่จริง แล้วที่สำคัญที่สุดนะคะ ใครที่ยังไม่เก่ง YouTube ไม่เก่ง Shopee Lazada ใครที่ไม่เก่งในเรื่องของ ไลน์ โอ เอ หรือว่าเอ่อไทม์ไลน์ลงไงคะครูเอ่อจะขายยังไงคะ หรือว่า Reel ลงตรงไหนคะครู ไม่ต้องห่วงค่ะ ครูจะแนะนำคุณเลย ว่าชื่อนี้ทักเข้าไปเลย เพราะเดี๋ยวครูจะไปหลังไมค์กับเขานะคะว่าโอเคไหม แล้วถ้าคุณทักไปให้เขาอะเอาคุณเข้ากลุ่ม แล้วให้เขาเปิดสอนคุณหนึ่งคอร์สเต็มๆนะคะหนึ่งคอร์สเต็มๆเกี่ยวกับ ลง โอ เอ ลงยังไง ใน Reel ลงยังไง ใน YouTube ปั้นยังไง ในเอ่อไทม์ไลน์ลงยังไง ถึงจะมีคนเห็นถึงจะมีคนทัก โอเคไหม ถ้าโอเค เจอกันค่ะเก้าถึงสิบสาม ทักทีมงานนพเก้าได้ทุกคนนะคะ ไม่ต้องทักครูนะคะ ทักทีมงานนพเก้าได้ทุกคนเลย ถ้าทีมงานคนไหนไม่รับคุณ คุณก็เปลี่ยนคน นะคะ เพราะในที่นี้ที่คุณเห็นคอมเมนต์นี้ เกือบทั้งประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นนพเก้าค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นลองทักไปค่ะ เปิดโอกาสให้ตัวเอง เปิดไฟให้ตัวเองหนึ่งดวงค่ะ นะคะ วันนี้คุณอาจจะไม่เชื่อครู อย่ารอให้มันถึงวันที่ไฟคุณดับจริงๆ แล้วคุณถึงมานึกถึงครูนะคะ เพราะวันนั้นมันอาจจะไม่ใช่โอกาสนั้นแล้ว โอเคนะ วันนี้ลองรับโอกาสจากครูสักครั้งหนึ่ง เผื่อชีวิตคุณจะรวยกว่าครูไปอีกไม่รู้กี่ล้านเท่า นะคะ เหมือนใครหลายๆคนที่เปิดโอกาส